สวัสดีเช้าวันจันทร์ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองทุกท่าน เช้าวันนี้ กายภาพบำบัด เริ่มที่แขนก่อน ต่อด้วย ใช้ Walker ประกอบการเดิน ไปจนถึง เวลาพอสมควร ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยครับ